หากกล่าวถึงเรื่องเล่าเกี่ยวกับตำนานของญี่ปุ่น จะว่าไปก็มีอยู่มากมายหลายร้อยเรื่อง แต่ที่พวกเราดูจะคุ้นเคยกันมากที่สุด น่าจะเป็นเจ็ดเรื่องสยองขวัญในโรงเรียนญี่ปุ่น เพราะเวลาอ่านการ์ตูนแนวๆที่มีโรงเรียนมาเกี่ยวข้องทีไร ก็มักจะพูดถึงเรื่องลึกลับประจำเลย ก็น่าจะเป็นเพราะโรงเรียนที่เราเห็นว่าครื้นเครงสุดๆในเวลากลางวันนั้น พอตกกลางคืนจะกลายเป็นที่ลึกลับน่ากลัวอย่างไม่น่าเชื่อเลยทีเดียว วันนี้จะมาเล่าให้คุณฟังถึงตำนานแต่ละเรื่อง ถ้าพร้อมแล้ว ลองมาสำรวจความลึกลับที่ซ่อนอยู่ในโรงเรียนญี่ปุ่นกันดีกว่า ผีในโรงเรียนที่ไหน ก็ไม่น่ากลัวเท่าผีในห้องน้ำจริงๆ มันทั้งมืด ทั้งแคบขนาดนี้ ถ้ามีอะไรน่ากลัวโผล่มา คงต้องช็อกแน่ๆ และเรื่องเล่าที่เลื่องลือมากที่สุด ก็ต้องเป็น ผีฮานาโกะซัง ตามความเชื่อนั้นเล่ากันว่า หากเคาะประตูห้องน้ำที่ชั้นสาม เคาะสามครั้ง แล้วถามว่า ฮานาโกะซังอยู่ไหม หากมีเสียงตอบว่า อยู่ที่นี่ ประตูก็จะเปิดออก และจะพบกับเด็กผู้หญิง ใส่กระโปรงสีแดง มาลากตัวคุณไป สถานที่จะพบเจอได้ ต้องเป็นห้องน้ำเด็กผู้หญิงเวลาหลังเลิกเรียน ส่วนสาเหตุที่เธอกลายเป็นผีเฝ้าห้องน้ำนั้น เชื่อว่าเธอ เป็นเด็กที่เสียชีวิตในช่วงสงครามโลก ขณะที่มีเครื่องบินมาทิ้งระเบิด เธอได้หนีเข้าไปหลบอยู่ในห้องน้ำ แต่ผลก็คือ เธอถูกเปลวเพลิงจากระเบิดคลอกตายทั้งเป็นนั่นเอง โดยปกติแล้ว โรงเรียนที่ญี่ปุ่น จะมีบันไดต่อชั้นสูงสุด ไม่เกิน สิบสอง ขั้น แต่ขั้นที่ สิบสาม นั้น จะปรากฏออกมาอย่างลึกลับในยามค่ำคืน และถ้าใครบังเอิญซวย เดินไปเหยียบบันไดขั้นที่ สิบสาม นี้เข้า ก็จะถูกวิญญาณร้ายผลักตกบันไดทันที เลยทำให้นักเรียนกลัวว่าจะไปเหยียบบันไดขั้นนี้กันมาก จนบางครั้งเวลาขึ้นลงบันไดทีไร จะต้องนับขั้นบันไดทุกที ส่วนสาเหตุของบันไดขั้นที่ สิบสาม นี้นั้น เล่ากันว่า มีเด็กนักเรียนคนหนึ่ง เกิดอุบัติเหตุพลัดตกลงมาจากบันได เด็กคนนั้นก็เลยกลายเป็นวิญญาณร้ายที่สิงสถิตอยู่ในบันไดขั้นที่ สิบสาม นั่นเอง หุ่นโชว์ที่เราเอาไว้ใช้เรียน เรื่องเกี่ยวกับอวัยวะภายในของมนุษย์ ลำพังแค่ตอนกลางวัน มันก็น่ากลัวพอแล้ว พอตกกลางคืน มักจะมีคนพบว่า มันขยับตัวได้อีกต่างหาก และถ้ามันหันมาพบเจอใครเข้าแล้วก็ มันจะวิ่งไล่ตามอย่างไม่ลดละ เพื่อที่จะชิงเอาชีวิตของมนุษย์คนนั้นมา เพราะมันเอง ก็อยากเป็นคนจริงๆเหมือนกัน มักมีคนเล่าว่า บริเวณหัวใจของหุ่นจำลองนั้น จะพบว่า หัวใจของมันกำลังเต้นอยู่ด้วย เสียงเปียโนอันแสนไพเราะ ที่แว่วออกมาจากห้องดนตรี ถ้าได้บรรเลงจากฝีมือของนักดนตรี ก็คงทำให้เพลิดเพลินดีได้ไม่น้อย แต่พอเปิดเข้าไปในห้องจริงๆ กลับไม่มีใครอยู่ในห้องเลยซะอย่างนั้น เล่นเอาขนหัวลุกสุดๆไปเลย เล่ากันว่านั่นเป็นวิญญาณของครูสอนดนตรีที่ตายไปแล้ว แต่ยังคงวนเวียนสิงสถิตอยู่ที่ห้องดนตรีนั่นเอง สำหรับเรื่องรูปปั้นหินนิโนมิยะนั้น เชื่อว่ามีอยู่เกือบครบทุกโรงเรียนญี่ปุ่นแน่นอน นิโนมิยะเคนจิโร่นั้นได้รับการยกย่องให้เป็นสัญลักษณ์ของการศึกษาญี่ปุ่น เพราะสมัยที่เขายังมีชีวิตอยู่นั้น ภาพที่ทุกๆคนเห็นจนชินตา ก็คือเด็กชายที่กำลังตั้งใจทำงาน แบกฟืนไว้บนหลัง พร้อมกับอ่านหนังสือเรียนไปด้วย นั่นคือแบบอย่างของผู้ที่ประสบความสำเร็จ จนได้รับการยกย่อง แต่ในเวลากลางคืน ใครจะไปคิดว่ารูปปั้นหินนี้จะมีชีวิตขึ้นมา และวิ่งเล่นไปรอบๆโรงเรียน เพราะสมัยมีชีวิตอยู่ เขาไม่มีโอกาสได้เล่น เหมือนเด็กคนอื่นๆมากนัก จนกระทั่งพระอาทิตย์ขึ้น เขาถึงจะกลับมาอยู่ที่แท่นดังเดิม นับว่าเป็นอีกหนึ่งในเรื่องลึกลับ ที่ฟังแล้วอาจจะอดเอ็นดูไม่ได้ แต่ถ้าใครเจอในตอนกลางคืน รับรองว่าขนหัวลุกแน่นอน หลายๆโรงเรียนในญี่ปุ่น จะมีเรื่องเล่าว่า ถ้ามองกระจกห้องน้ำในเวลากลางคืน ใบหน้าของเราจะเปลี่ยนไป หรืออาจจะมีวิญญาณปรากฏบนกระจก ยืนอยู่ข้างกายคุณ บางก็ว่าจะเห็นภาพใบหน้าสุดท้ายของชีวิตคุณก็มี และบางก็ว่าจะเห็นภาพของเนื้อคู่ เรื่องเล่าอาจจะแตกต่างกันไป แล้วแต่โรงเรียน แต่นี่ก็เป็นสาเหตุให้หลายๆคน ไม่กล้าไปเข้าห้องน้ำในเวลากลางคืนคนเดียวไปเลย เรื่องลึกลับเรื่องนี้เป็นฝันร้ายของนักเรียนที่ต้องเป็นเวรเก็บอุปกรณ์กีฬา เพราะบางครั้งที่เห็นคนยังเตะบอล หรือเล่นบาสที่โรงยิมอยู่คนเดียวจนผิดสังเกต พอลองสังเกตดูดีๆ จะพบว่าที่เล่นอยู่ไม่ใช่ลูกบอล แต่เป็นหัวของเขาเองต่างหาก และบางทีก็ได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังเล่นบาส แต่พอเดินไปดูกลับไม่พบใคร เห็นแต่ลูกบาสที่กลิ้งอยู่ตรงกลางสนาม ในบรรยากาศวังเวง เรื่องลึกลับในโรงเรียนญี่ปุ่นทั้งเจ็ดเรื่อง ที่เล่ามาข้างต้นนี้ เป็นเรื่องที่นิยมเล่ากันมากที่สุด ทั้งนี้ก็อาจจะมีบางเรื่องที่แตกต่างกันไปบ้างตามแต่ละพื้นที่ แต่เรื่องดังๆจะยังเหมือนเดิม เช่นผีฮานาโกะซัง บันไดขั้นที่ สิบสาม หรือหุ่นวิชากายวิภาคเป็นต้น ก็นับเป็นเรื่องที่น่าสนใจที่เด็กๆญี่ปุ่นยังคงเล่าต่อๆกันมาจากรุ่นสู่รุ่น หรืออาจจะเป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่แต่งไว้หลอกเด็ก เพื่อจะให้เด็กๆรีบกลับบ้านก็เป็นได้ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องเล่าในตำนานที่เรานำมาเสนอในครั้งนี้ ถ้าชอบโรงละครของเรา โปรดช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe หรือกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้โรงละครแห่งนี้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอปิดฉากรูดม่านการแสดงกันไปก่อน สวัสดีครับ